มึงเป็นคนพูดเอง
ว่า
ลงเรือลำเดียวกันแล้วอีสัตว์ แล้วมึงให้กูทำยังไง
มึงบ้ากูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูให้แบบ
อ่าเอาที่เอาที่ไหวเพราะว่าทุกคนฟังนะบูมไม่เคยหลายคนบอกว่าทำไมแบบเออเจ้าของแบรนด์ให้เจนนี่แล้วบูมจะรู้สึกยังไงคือบูมไม่รู้สึกยังไงเพราะเจนมันหาเงินได้แบบนี้ของมันเป็นเรื่องปกติมาไม่รู้กี่ปีแล้ว
กู อันนี้ถือว่าจ้างบูมมาช่วยอะไรก็ได้เพราะว่า
แต่แต่จะให้เจ้าของแบรนด์จ้างไง
มันมัน มันดีมาก
อืมให้เจ้าของแบรนด์จ้าง
เจ้าของแบรนด์จ้างมึงก็รับไปตอนนี้มึงได้เป็นล้านแล้วจากเจ้าของแบรนด์อันนี้พูดเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเจนกับยิวคือต้องให้แล้วแหละมึงเออ
เออเห็นไหมล่ะ นะครับ เออ
เนาะ แล้วไม่ถ้ามึงไม่รับฟังกูเนี่ยกูก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วตอนเนี้ยอีบ้ามึงเล่นใหญ่ทุกแบรนด์กูเหนื่อยจะตายแล้วกูบางทีถ้าไม่มึง
เออ ก็มึงก็มึงเหนื่อยไงกูเลยเล่นใหญ่
เออ
ไม่เอาพี่บูมไม่เอาแต่ให้ผมไหม
ใช่ปะ เฮ้ยไม่กูเนี่ยกูจะกูจะเอาแบรนด์เนี้ยอยากได้รีวิวแบรนด์เนี้ย
สามร้อยอ่ะแวดอ่ะ เอออ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง relax แป๊บนะคะเดี๋ยวพี่ดิวเตรียมตะกร้าพี่พี่ไปเตรียมตะกร้าพี่ดิวนะ
relax แป๊บนะคะ ใช่
ได้แล้วค่ะ
นะครับคือบูมหลายคนบอกอุ้ยเจนคิดเงินลูกค้าบูมอาจจะรู้สึกอะไรบูมไม่ได้รู้สึกเลยเพราะว่าเจนมันหาเงินแบบนี้ของมันได้ทุกวันอยู่แล้วบูมตั้งแต่รู้จักมันมานะคะ
อย่าดราม่าเจนนี่นะ
อย่าดราม่าเจนนี่กับบูมนะ
แล้วเอานะเจนนี่บอกเลยว่า สิทธิเนี้ยเจนก็ให้แค่บูมคนเดียวแล้วไม่ต้องห่วงว่าเจนจะแบบไม่ support เพื่อนนะคะและถ้าเป็นคนอื่นเจนก็ไม่นั่นเหมือนกันอาจจะต้องแบบว่าดูกันนานๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ใช่นะคะ
อันนี้บูมคือแบบ มึงไม่เอาไม่ได้แล้วแหละกูว่าเพราะว่าดูทรงแล้วเราน่าจะยาวกันไปอีกเป็นเดือนอะ
อ่า <laughs> เห็นไหมล่ะ
เราต้อง เรื่องการดูกดคำทางไป
โอ้ใครให้
ทำไม
ไม่ได้ขาย
เออ
รันคิว
ไม่แล้วพรุ่งนี้มึงไปโหนกระแสมึงไปกี่โมงแล้วเราไลฟ์กันกี่โมง
ตอนเที่ยงแล้วกลับมาก็ไลฟ์เพราะว่าเสร็จบ่ายโมง
ไลฟ์กี่โมง
บ่ายสามเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแล้วไลฟ์ไปสามเหมือนเดิมนะครับบูมก็จะไปมีชีวิตบูมสามชั่วโมง ไปมีชีวิตแล้วขอขอไปมีชีวิต
เป๊ปซี่เหงาแล้วอ่ะ
เออนะคะ
พาเป๊ปซี่มาพรุ่งนี้
คือจริงๆอ่ะบูมก็มีงานของบูมก็คุยกับเจนตรงตั้งแต่วันแรกเลยนะคะมาจาก
ไม่แต่ว่าทุกคนนะตอนนี้นะเจ้าของแบรนด์นะหลังจากเอาเจนจะเล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่เจนดีลงานเจนจะบอกเจ้าของแบรนด์ว่าพี่ให้บูมสักหมื่นได้ไหมหรือมากกว่านั้นก็ได้นะบูมมันตอนนี้บูมมาเป็นล้านแล้วอันนี้จากจากเจ้าของแบรนด์นะคะบูมได้เป็นล้านแล้วแล้วก็เดี๋ยวเจนก็คือตั้งใจว่าจะให้คิดเป็นค่าจ้างแล้วกัน
อืมค่ะ
เป็นต่อวันไป
อ่าไม่ไม่ไม่ฟรีกับมึงอะแต่ลูกค้าฝากด้วยนะคะ กับเพื่อนไม่ฟรีแต่กับลูกค้าเอ็นฝากเอ็นดูหนูหน่อยนะคะนะคะ
แต่มึงเอาเอาหลังจากนี้เอาทุกวันไปกว่าวันละแสนไป
อ่ะได้
จนไลฟ์เสร็จไลฟ์จบ้
โอ ย
เนาะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะจบ นะคะทุกคนนะ
ไม่วันละแสนนี่แค่ของเจนนี่นะแต่ลูกค้ามากกว่านี้เยอะ
อ่า
เหมือนวันนี้มึงแบบเกือบห้าแสนแล้วมั้งที่แบรนด์
ใช่
support และที่กูไปขอหลังบ้านมาให้อะไรเงี้ยอีกเยอะเลย
อืมขอบคุณนะคะ สู้ไปด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวพี่ดิวให้อีก
อ่าเว้ย
เดี๋ยวร้องไห้แล้วนุ่น
เดี๋ยวเราร้องไห้ครับ
เอาเอาไหมเออเอามะนาวก่อนนะ
ว้ายเห็นไหมล่ะ
แต่ว่าตอนนี้อยากได้มาเดี่ยวด้วยแต่มาเดี่ยวไปสิงคโปร์ไงเออมึงอย่าลืมขึ้นน้ำพริกเออ
เออมามาเอาน้ำพริกหมูมาเดี๋ยวให้
เออขอพี่ดิวกับกูจะเข้าเมื่อไหร่แป๊บ
โอ้พี่ดิวกัน
เอามา
นึงแป๊บนึงรอยูแป๊บเดียวยูเข้าด้วย
เรายิวไหมยิวจะเข้าด้วยมาทุกคนจ๋ามาเดี่ยวอ่ะมันน้องมันน่ารักมากนะครับ
สรุปยอดมาร์กเมื่อกี้ก็คือ
ผ่านบ้าน
พันบ้านค่ะ
พันบ้านนะคะอ่ะทุกคนจ๋า น้ำพริกกากหมูมะเดี่ยวค่ะตะกร้าอยู่ไหน
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะทุกคนจ๋าฝาก support มะเดี่ยวมันมันทำไหวจริงเหรอวะมึง
อืม
ไม่น้องเขามีโรงงานเลย
หรือว่าเขา
ไม่เดี๋ยวไม่ต้องทำอะไรเลยมาขิงคนเดียว
มีมา เปิดให้มันอีกกี่บ้านเปิดให้มันอีกกี่บ้านอ่ะ
<laughs> มาแล้ว ที่รักเราให้บูมวันละแสนทุกวันเลยดีกว่าเนาะ
อืม
เพราะว่า energy บูมแบบเกินไปมึงไม่รักกูก็ไม่ครบแล้วรอบเนี้ย
เอออ่ะอีห่า
เอาครับคุณครับ
อ่ะอันนี้เราไลฟ์บูมไลฟ์มาสิเอามานี่ก่อน
ขอบคุณสิครับดีใจอีท
เอาละ
ที่รักคนกำลังถ่ายคลิปอยู่เขาบิ้วมาตั้งนาน
อืม
นี่นะบูมไลฟ์มาสี่วันนะคะพวกเราขอ support บูมสี่แสน
อ่า อืม
ดีใจไหมดีใจไหม
เดี๋ยว
ดีใจ
เนี่ยดราม่าอีกละ
ทำไม
บอกเอาวันละสองแสน
ฮะ
พอทุกคน
อ่ะไม่ต้องเอา
ไม่คือบูมอ่ะคือคือ ไม่ซีเรียสคือเราไม่ซีเรียสเพราะเราอ่ะเราก็ได้ awareness นะคะเราได้ awareness นะคะทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะบูมไม่ได้เศร้าอะไรเลยเวลาเห็นมันเลยเจนนี่อยู่กับบูมมามันหาเงินได้เยอะกว่านี้อีกต่อวันคือเราเห็นมันหาเงินได้อย่างนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะเออแต่แค่เจนมันไม่เคยมาบอกไงว่าวันหนึ่งมันหาได้กี่บาทยูมันไม่เคยมาบอกว่าวันหนึ่งมันหาได้กี่บาท
อืม
ไหนพูดสิพูดสิความรู้สึกพูดความรู้สึก
นะคะ รู้สึกเหรอ
เอาผมอยากบอกแล้วว่าเราอะรู้จักบูมเนี่ยมาตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพใหม่ๆเลย ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพใหม่ๆเลยแล้วก็เนี่ยทุกครั้งที่เจอกันก็สนุกนะครับสนุกเฮฮามีความสุข แล้วก็บูมเป็นคนน่ารักครับ energy energy เนี่ยดีแบบนี้ entertain เพื่อนดีนะครับคือทุกคนอยู่รอบบูมเนี่ยจะมีความสุขทุกคนนะครับแต่ว่าบูมเนี่ย เหมือนที่ผมพูดว่าเป็นคนที่น่าสงสารแล้วก็น่าสมน้ำหน้าในเวลาเดียวกัน
อืม
คือไม่รู้ดวงซวยหรือว่าเพราะอะไรนะครับแต่ว่า คือไม่ว่าเขาจะทำอะไรอ่ะแบบเหมือนมันจะดีนะแต่มันจะมีอะไรที่แบบทำให้แบบว่ามันล้มตลอดเหมือนเราก็พยายาม ดึงบูมช่วยบูมสอนเนี่ยตลอดนะการขาย TikTok อะไรตั้งแต่เราฝึกตั้งแต่แรกๆเลยนะครับอยู่บ้านหลังใกล้กันตั้งแต่เราอยู่หลังเก่าบูมก็มาหาทุกวันมากินข้าวทุกวันพออยู่ใกล้กันก็เจอกันทุกวันอีกมากินข้าวทุกวันนะครับเช้าไม่เช้ามันถึงแล้ว
อืม อืม อ่ะเอางี้
นี่ถือจานมาแล้ว
ตอนนี้มีดราม่าบอกว่าน้อยไป
อืม
ถ้าวันนี้ฉันให้บูมวันละสองแสนเดี๋ยวเจ้าของแบรนด์ก็จะไม่ support แล้วนะ
ใช
เพราะเขาม่องว่าบูมได้เยอะละแต่การที่เจ้าของแบรนด์
อืม
support ไม่ใช่แสนเดียวนะต่อวันอะ
อืม
อืม
คือเอาเอาตัวตัว
แกต้องเข้าใจจิตวิทยาต้องเข้าใจโลกมากกว่านี้เว้ย
อืม
มึงถ้าวันนี้บูมได้ค่าจ้างที่พอดีพอตัวไม่มีใครจำเป็นต้อง support บูมแล้วแล้วเขาใช้งานบูมเละเลยทีเนี้ย
อืม
เชื่อเถอะ
ทุกคนฟังนะบูมอ่ะเหมือนวันตอนนี้ทุกคนคิดแทนแทนบูมทุกคนบูมอ่ะ
คนเราต้อง
happy มึงกูทำยังไงกูทำไม่เป็นกูกดอะไรเนี่ยยกเลิกเหรอ
อืม
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันคืออย่างงี้
ยกเลิก
ยกเลิกหรอยกเลิกไปอ่ะ
อย่านะเดี๋ยวลงใครขอมา
ยกเลิกยกเลิก
อ่ะ ทุกคนทุกคนอย่าดราม่านะเรื่องเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วบูมอ่ะคือ เราก็ดีใจไงอ่ะอย่างหนึ่งอย่างน้อยอ่ะเจนนี่อ่ะก็จริงๆอ่ะสอนบูมมาตลอดบอกมาตลอดแล้วจังหวะมันโบ๊ะบะพอดีทุกคนจังหวะมันโบ๊ะบะพอดีที่บูมมาอยู่กับเจนตั้งแต่วันแรกอย่างนี้ไม่ดีกว่าบูมจังหวะมันโบ๊ะบะดีพอดีคือเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่บูมทำมันไม่ได้มันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงบูม
อ่าฟังนะสิ่งที่บูมได้มีอะไรบ้างเจนเจนพูดจากใจเลยนะข้อที่หนึ่งนะบูมกลับมาฟังอีกครั้งใน ตำนานศตวรรษศตวรรษนี้บูมไม่เคย mass ขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่บูมได้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองบูมได้ทำงานแบบประจำทุกวันอย่างน้อยยาวๆไปรู้อาจจะเดือนสองเดือนหรือทุกครั้งหลังจากนี้ที่พวกเรามีแคมเปญแบบนี้บูมจะได้ทำทั้งชีวิต
ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้อที่สามเวลาบูมไลฟ์ของพวกเราเสร็จวันที่พวกเราไม่ไลฟ์วันที่พวกเราทำงานบูมสามารถต่อยอดด้วยการไปรับงานแบรนด์ได้อีกเป็นล้านๆบาท
ครับ
ถูกต้องค่ะ
อ่าแค่ข้อแค่ข้อแรกที่เจนพูดอ่ะนั่นคือมูลค่าหลายสิบล้านหรือร้อยล้านเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วแต่บูมต่อยอดแล้วถามว่าให้เราไปนั่งจับมือบูมทำก็ไม่ได้คือเราได้แค่เนี้ยอะไรที่เราให้ได้ก็ให้เต็มที่นะครับแล้วแต่บูมต่อยอด
อืม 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 ถูก
อืม
แล้วก็จำไว้นะว่าการต่อยอดของบูมในครั้งนี้นะไม่ว่าไลฟ์ของเรามันจะไปจบที่วันไหนหรือเราจะทำกันแบบนี้ทั้งชีวิตบูมจะไม่ได้ต่ำจากการไลฟ์เนี้ยไม่ต่ำจากยี่สิบล้านแน่นอน
ใช่ อ่าถูก
ก็คือถ้าบูมต่อยอดดีๆนะต่อไปเนี้ยชีวิตบูมอ่ะการเงินบูมอ่ะจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลย
อ่า
เนี่ยคนเราอะ
บูมจะไม่ลำบากเรื่องเงินอีกแล้ว
ชอบดราม่าแบบเนี้ยวันที่รอบก่อนตอนบูมเอาบูมไม่อยากได้ใช่ปะก็ดักมาบอกว่าเจนไม่ต้องฝืนใจเพื่อนไม่ต้องฝืนใจพอวันนี้เราอยากให้เจนมันน้อยไปมันน้อยไปเจนก็ทำไม่
อืม อืม
เออ
ถูกแล้วพี่ทุกวันนี้เจน
ใช
support เพื่อนมากเจนบอกบางแบรนด์ด้วยซ้ำเขาบอกว่าน้องพี่ขอขึ้นได้ไหมแต่ว่าพี่อะไม่สะดวกจ่ายน้องบูมนี่บอกไปเลยว่าพี่ถ้าพี่ไม่สะดวกจ่ายบูมงั้นเจนก็ยังไม่สะดวกของพี่นะขอคิวอื่นก่อน
่
อืม
คือแม่งทำกันแบบสุดๆใจใจไม่ต้องมานั่งอธิบายกันทุกเรื่องอะ
นะคะวันนี้ก็จบนะเรื่องนี้กับบูมกับเจนกับยิว
เออ แต่ถ้าวันนี้บูมมีราคาราคาค่าจ้างที่พอดีว่าที่ทุกคนมองว่าสวยอ่ะบูมจะไม่ได้ค่าทิปหรืออะไรที่มันแบบ
แบบนี้เลย
ปังอ่ะเชื่อเถอะเชื่อ
ใช่จริงๆพี่กาละแมก็ให้บูมแล้วนะพี่กาละแมให้ด้วยทุกคนให้ด้วย
บูมได้เยอะบูมได้เป็นล้านแล้วค่ะที่รักทุกคนแล้วเดี๋ยวบูมไปรับงานไลฟ์ต่อยอดอีกทุกคนแล้วแบรนด์ทักมาหาพวกเราเราไม่ว่างเราส่ง
ใช่ค่ะ
contact ให้บูมเลยเราบอกแล้วพี่ไปจ้างบูมก่อนได้เลยจ้างบูมก่อนได้เลยพี่ขาสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับบูมตอนนี้บูมก็แบบโชคดีไม่ต่างไป
อ่ะ
แฮปปี้
จากเจนเลย
อืม
ถูกค่ะถูกค่ะ
นะคะ
แต่จากวันแรกอะที่เราไลฟ์กันอะถามว่าคนเนี่ยอยากมาเหมือนบูมเนี่ยอยากมาไลฟ์กับเราเนี่ยหลายคนไหมที่ว่าหลายคนครับที่ขอมาเหมือนบูมเนี่ยหลายคนมากแต่เราไม่รับเพราะว่าอะไรแต่ว่าที่รับบูมเพราะว่าเป็นบูมไง
อืม
เพราะบูมเรารู้ว่าบูมเป็นคนยังไงเรารู้
อืม
energy บูมเรารู้ว่าบูมทำได้แล้วเรารักและก็สงสารบูมเอ็นดูบูมจริงๆเพราะว่าเรื่องที่เขาเจอมันหนักแต่ละเรื่องนะครับ
อืม อืม อืม
อืม
นะคะขอบคุณนะคะ
ถูกเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะบอกเลยว่าหลังจากนี้ขอให้เราก็เต็มที่กันต่อไปเจนมั่นใจว่าเราไม่จบกันแค่นี้
ใช่ค่ะ
อืม
ปีสองปีนี้เรายังทำแบบนี้กันได้เรื่อยๆแต่ว่าในแต่ละรอบอะเราจะไปกันได้กี่วันอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราต้อง
อืม
อ่า
มาดูว่าประเทศไทยเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งกำลังคนคนซื้อหรือกำลังที่แบรนด์รออะไรเงี้ยมันมันหลายอย่างที่เจนต้องนั่งวิเคราะห์นะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เรายังทำอยู่แต่ถ้ากระแสมันเริ่มตกหรือว่าคนเริ่มหมดเงินยอดเริ่มน้อยเดี๋ยวเราอาจจะเบรกแล้วกลับมาอีกครั้งแบบเช่นเดือนละสองครั้งครั้งหนึ่งติดกันสิบวันเจ็ดวันอะไรเดี๋ยวเจนอาจจะวางแผนต่อไปเพราะว่าตอนนี้เจนมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการขายออนไลน์แต่มันเหมือนตลาดตลาดหนึ่งที่ทุกคนสามารถมันเป็นตลาดออนไลน์ที่เหมือนเราไปเดินอะ
ใช่ ครับ
ค่าที่ก็ไม่ได้แพงสินค้าที่มาก็ส่วนใหญ่แล้วได้กำไรกลับไปอะไรเงี้ยเรามองว่าตลาดเนี้ยเราอยากให้มันเกิดขึ้นตลอดไปถ้าเป็นไปได้เจนอยากทำแบบนี้ให้มันติดกันไปถึงปีสองปีสามปีสี่ปีเพื่อแบรนด์ที่กำลังเกิดใหม่เนี่ยจะได้แบบรุ่งเรืองแล้วก็แบรนด์ที่เขา
อืม อืม
mass อยู่แล้วก็ได้ mass ยิ่งกันไปแค่นี้เลยเจนคิดแค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากเพราะฉะนั้นพี่ๆดูพวกเราดูให้มีความสุขถ้าพี่ๆดราม่าเยอะพี่ๆจะไม่มีความสุขนะคะพี่ๆเสียเงินแล้วพี่ๆต้องมีความสุขกลับไปไม่ได้เสียเงินไม่พอยังมา toxic ยังมาเครียดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดีเสมอนะคะพี่ๆและเจนกับยิวไม่ใช่คนชั่วถ้าพวกเราชั่วเราไม่ให้บูมมาหรอกเราไลฟ์ไปเรื่อยๆก็ได้เราไม่จำเป็นต้องรีบอ่ะวันนี้เราเสร็จเที่ยงคืนเราเหนื่อยเราลงได้เลยแต่วันนี้เราเห็นอ่ะมีบูม
อืม
support ได้บูมช่วยกันทำมาหากินได้ก็เราทำกันแบบนี้แหละสนุกสนานนะคะมีความสุขดีต่อยอดกันไปยาวๆค่ะยาวถึงสิ้นปีไปเลย
อืม
เย
ค่ะ
้ มาพี่ดิวก่อนเลยโอ้ยสามพันบ้านแล้วเหรอ
แล้วทุกครั้งที่ไลฟ์เสร็จเนี่ยทุกทุกทุกเช้าเราเราไลฟ์เสร็จเช้าแล้วผมก็นั่งพูดพูดกับพูดกับบูมว่า
เชิญค่ะพี่ดิวจ๋า
เที่ยวให้น้อยลงมีความ
เออ
หาความสุขแบบว่ากลางคืนให้น้อยลงกินเหล้าให้น้อยลงหาเงินให้มากขึ้นต่อยอดให้มากขึ้น
อืม เนี่ยบูมมาถูกทางแล้ว เจนด่าบูมมาทั้งปีสามปีว่าบูมทำไมมึงไม่ทำงาน
สามสี่ปี
ใช่
ทำไมมึงไม่ทำแบรนด์เจนด่าบูมมาตลอดจนวันนี้บูมมาถูกทางแล้ว เจนก็ดีใจมากที่บูมตัดสินใจมาไลฟ์กับเจน
ใช่